เริ่มวันที่ 37 เอาละ มีอะไรให้ ดูหน่อยสิ มีเม็ด เหลืองละ อัพ damage ขึ้นมา ไอ้นี้ passive ไม่ใช่ passive ต้องเรียกว่า skill นี่มาแล้ว เพิ่มจำนวนทหาร เหลือไว้ 1 เม็ด เอามา อัพ เพิ่มมา damage เดียวนี่นะ ครัวมาคุ้มเลย ไปเอาเม็ดแดงดีกว่าไป บูม sand pits บ่อทราย โอเค กดอันนี้มา เอาอะไรดีวะ เอา จะเลือกทำไมก็เอาอันนี้สิ ไอ้เป้าน้ำแข็งไม่ได้อัพมา เลเซอร์น้ำแข็ง มา ยิงเลย โอ้มาเป็นทหารราบนะ เอาปืนนี่ ยิงสะดวกสุดละ นี่ไง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไร นี่ไง มันมาแบบนี้เลย 1 2 3 4 5 เกาะหมดแล้ว มันช้าลง มาสิ นี่ไง มาเดี๋ยวๆก็ไม่รอดหรอก มีลูกน้องมานิดนึง เอายิง 1 2 ตัวละ2นัด อันนี้ไม่โดน มาเยอะละ อันนี้ไป ต้นเกมเรา ปึ๊บ โอ้ โอ้โห มา เลาะเกาะมัน เกาะเยอะจริง เอายิงไม่โดน ยิงโดนเครื่องบินด้านหน้ามันห่วงเวลา 1 2 3 4 5 พอตาปืนโต เอาไป ร้อย นี่ไง พอตาปืนโตนี่ลอกเกาะดีสุดละ อ่ะ ยิง 2 3 4 5 ยิง เรียบร้อยล่วง มันชอบไปอยู่ด้านหลังไงยิงไม่ค่อยโดนเลย หนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพไอ้นี้ไม่โดน ยิงสกัดไป นะ หนึ่งสองสามสี่ มีสี่นัดโดนอยู่สองนัดนี่ นี่ไงระเบิด คิดจะมาต่อกรกับเรางั้นเหรอ สินี่ อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนั่นนะ แสดงว่าติดบั๊ก เรียบร้อย ตรงนู้นก็ติดเหมือนกัน <laughs> ร้อยเอือ ตายง่ายสงสาร โอ้มาทางนู้นทางเดียวใช่ เอานี่มา ยิงไป ยิงไปก่อน โอ้ ยิง มาลงมาละ อยู่ไกลเกินอ่ะ ยิงไม่ค่อยโดนเลย เทียบเลย โอ้โห โหมาฝั่งเดียว โอ้โห หลังๆมานี่ขนาดกองทัพไปใหญ่ขึ้นมาก โอ้โห เยอะชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียกเครื่องบินมาก่อนแล้วกัน ระเบิด ระเบิด ลงละ ลงเวลา เอาตัวติดโล่ก่อนแล้วกัน ตัวที่มันอยู่ใกล้ๆเราเลาะโล่ออกให้หมด รถมิสไซล์ เอาเครื่องบินแหละ พวกนี้ บินเกะกะเหลือเกิน นะ รถมิสไซล์สองคัน ระเบิด เมื่อกี้ไม่ใช่มิสไซล์นี่ รถมิสไซล์กับเลเซอร์นี่หว่า มานี่ โอ้เยอะไม่รู้จะยิงอันไหนดี นี่แล้วกัน เอาเลือดลดเมื่อกี้เลือดโดนอะไรฮะ น่าจะ damage ปริศนา เวลายิงกดยิงเรียบร้อย พอตาปืนโต double kill ใส่รถถังหนัก เรียบร้อยระเบิด นี่แน่นี่แน่ สบายสบาย หลังๆมานี่ ไหว ไหวแหละมั้ง ไม่แน่ใจ โอเคจบละ